สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด ตลาดหุ้นไทยวันพุธที่ สิบ มีนาคมนะครับ ตลาดหุ้นก็ ปรับบวก แรงเลยนะครับ ตลอดทั้งวันเนี่ย ดัชนีค่อยๆทยอยปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนเช้าเนี่ย ตอนเปิดตลาดเนี่ยบวกไม่มากนะครับ แล้วลงไปแตะ เอ่อ ลบนิดนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆไล่บวกขึ้นมาเรื่อยๆ บวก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 ขึ้นมา เอ่อ ตลอดทั้งวันเลยนะครับ โดยที่ในช่วง ช่วงปิดเช้าเนี่ยก็บวกไปเกือบ สิบสอง จุดแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงบ่ายก็ไล่ต่อ แล้วก็มาปิดแถวๆไฮนะครับ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปิดแถวๆไฮของวันนะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ บวกขึ้น ยี่สิบสองจุดสี่หก จุด หรือประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีมูลค่าการซื้อขายเกือบๆ หนึ่งแสนแปดพัน ล้านบาทนะครับ โดยที่ นักลงทุนต่างชาติแล้วก็กองทุน ซื้อ ทั่วหน้าแล้วก็ซื้อเยอะด้วยนะครับ ต่างชาติซื้อ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน กองทุนซื้อ สามพันหนึ่งร้อย ล้าน ส่วนโบรกเกอร์เนี่ยขายเล็กน้อย สี่ร้อยสามสิบ ล้านนะครับ ส่วนรายย่อยขายไปเกือบ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทนะ การขึ้นมาปิดที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ย เอ่อ กูรูที่เขาดูเรื่องของ เอ่อ สถิติเรื่องของ การเคลื่อนไหวทางเทคนิคเนี่ย ก็พบว่าการที่ดัชนีปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ตรงนี้เนี่ย เป็นการที่เซ็ตเนี่ยขึ้นมาปิดแก็ปนะครับ ปิดแก็ปที่เคยทำเอาไว้ เมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบ ขออภัยนะ เดี๋ยวขอดูดูกราฟนิดนึง ช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นการขึ้นมาปิดซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีดัชนีเนี่ยทำมีทำโลเปิดแก็บไว้แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบหก ขออภัย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ วันนี้เนี่ยก็ขึ้นมาแถวๆสัก หนึ่งพันห้าร้อย เจ็ดสิบสาม นะครับ ก็ คือมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาปิดแก็บตรงนั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้มีการทำ ทำ ทำแก็บลักษณะตรงนั้นเอาไว้นะครับ ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปี สองพันยี่สิบ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่า เป็นภาพสะท้อนแล้วว่า ดัชนีเนี่ยสามารถกลับมาอยู่ในเลเวลเดิมในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ได้อย่าลืมว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลดลงแรงนะครับ ลงไปต่ำสุดเนี่ย เก้าร้อยหกสิบเก้า จุด ถ้าจำกันได้จริงๆแล้วถ้าเกิดเราไปดูสถิติเนี่ยจะพบว่าวันนี้เนี่ย สิบเอ็ด มี เอ่อ วันนี้ สิบ มีนาคมเนี่ย ถ้าจำกันได้วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมต่อเนื่อง สิบสอง มีนาคม แล้วก็ สิบสาม มีนาคมเนี่ย เป็นช่วงที่ตลาดหุ้นมีการปรับลงแรงเรื่องโควิดถ้าจำได้ที่เราเกิด Circuit Breaker เมื่อปี สองพันยี่สิบ เนี่ยก็เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง แล้วก็วันที่ สิบสาม มีนาคม นะครับ ก็เป็นการเป็นผ่านมาหนึ่งปีเนี่ยปรากฏว่าดัชนีเนี่ย ฟื้นตัวขึ้นมาเป็น คนละทิศละทางเลยนะครับล่าสุดก็คือ หนึ่งพัน ห้าร้อย เจ็ดสิบสาม จุดแล้วนะครับแล้วก็ในวันในในตลอดเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าผ่านมาช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยตลาดหุ้นก็ปรับขึ้นมากว่าเจ็ดสิบกว่าจุดแล้วหลังจากที่ ถ้านับย้อนไปวันที่หนึ่งมีนาคมเนี่ย ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ หุ้นที่มีการปรับ ขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับปัจจัยจากทางต่างประเทศด้วยนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าที่เราติดตามกันมาเนี่ยตลาดหุ้นในต่างประเทศเนี่ยก็มีแรงขายทำกำไรโดยเฉพาะในหุ้น กลุ่มเทคโนโลยีนะครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมีการถูกขายลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็สะท้อนมาในดัชนี เอส แอนด์ พี สะท้อนลงมาในดัชนี NASDAQ นะครับมีความกังวลในเรื่องของบอนด์ยิลด์นะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐที่มันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็มีการเทขายลงมาปรากฏว่าในช่วงค่ำคืนก่อนหน้านี้เนี่ยในในคืนวันที่ในคืนวันที่เก้ามีนาคมเนี่ยปรากฏว่าทางดัชนีทาง เอส แอนด์ พี ก็บวกขึ้นมากว่า หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทาง NASDAQ เองเนี่ยบวกขึ้นมากว่า สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หุ้นที่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น Nvidia นะครับบวกขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ Intel บวก เจ็ด เอ่อ บวก สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Facebook บวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Apple บวก สี่เปอร์เซ็นต์ Microsoft บวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Alphabet บวก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ Amazon บวก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นหรือแม้กระทั่ง Tesla เองที่ก่อนหน้านี้ก็มีการถูกปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็บวกขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ สะท้อนลงมาในในตัวตลาดหุ้นนะครับบอนด์ยิลด์เองก็หลังจากที่ขึ้นไประดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็เริ่มลงมา ถอยลงมาอยู่แถวๆระดับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีปัจจัยบวกในเรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของ ทางฝั่งของรัฐทาง สหรัฐอเมริกาด้วย หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับก็ทำให้ตัวตลาดหุ้นเองเนี่ยก็ดีต่อเนื่องทั้งในส่วนของภูมิภาคเอเชียแล้วก็บ้านเรานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูว่าหุ้นตัวไหนที่ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สร้าง น้ำหนักทางบวกให้กับตัวตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็จะพบว่าก็เป็นหุ้นในกลุ่มที่ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาหุ้นอาจจะไม่ได้มีการปรับตัว ร้อนแรงมากนักนะครับถ้าเอาเอ่อ most active ห้าอันดับแรกก่อนนะครับก็ปรากฏก็ปรากฏว่าเป็นตัว ซี พี โอ นะครับ บวก สองบาทห้าสิบ ปิดที่หกสิบแปดนะครับ โอ อาร์ บวก เจ็ดสิบห้าสตางค์มาปิดที่ สามสิบจุดห้า ปตท.บวก ยี่สิบห้า ตังค์มาปิดที่ สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ K-Bank บวกบาทห้าสิบมาปิดที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดห้า แล้วก็ เอ โอ ที บวกห้าสิบตังค์มาปิดที่ หกสิบแปดจุดห้า แต่ว่าถ้าเราดู Impact ที่ส่งผลต่อดัชนีเนี่ยเราสามารถเราก็จะไปเห็นว่าจะเป็นตัวที่ก่อนหน้านี้มันมีการพักตัวลงมายกตัวอย่างเช่น ซี พี โอ นะครับส่งผลต่อดัชนีเนี่ยเกือบสองจุดนะครับ ซี พี เอ็น นะครับบวกขึ้นมาสี่บาทนะครับมาปิดที่หกสิบบาทเนี่ยส่งผลต่อดัชนีประมาณ หนึ่งจุดหก จุดนะครับ Advance บวกขึ้นมาสี่บาทนะครับปิดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า เนี่ยก็บวกขึ้นมาประมาณหนึ่งจุดแล้วก็ เค ที ซี นะครับปิดที่สี่สิบสามบาทเออเจ็ดสิบสามบาทห้าสิบเนี่ยบวกขึ้นสี่บาทยี่สิบห้าก็ส่งผลต่อดัชนีเกือบเกือบหนึ่งจุดแล้วก็ที่เหลือก็เป็นพวก เอส ซี บี โอ อาร์ เอ ดับเบิลยู ซี ซี อาร์ ซี เป็นต้นนะครับแล้วก็ เอส ซี จี พี ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการปรับตัวลงมาสี่วันรวดนะครับ นอกเหนือจากเรื่องของ ทางฝั่งต่างประเทศแล้วที่บอนด์ยิลด์เริ่มยืนนะครับแล้วก็มีการซื้อกลับในพวกหุ้นกลุ่มที่ถูกเทขายทำกำไรไปก่อนหน้านี้โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ย ของบ้านเราเองเนี่ยก็มีปัจจัยบวกในในเรื่องของการเปิดประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนเรื่องของแผนการ เปิดประเทศของบ้านเรานะครับก็ส่งผลให้ตัวตลาดบ้านเราเนี่ยก็รับปัจจัยบวกแล้วก็หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวนะครับหุ้นในกลุ่มโรงแรมก็เป็นตัวหนึ่งที่ ส่งผลปัจจัยบวกขึ้นมานะครับตัวเซตบ้านเราเนี่ยที่บวกขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มี มีในเรื่องของ ตัวสบคเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่จะ คลายในเรื่องของล็อกดาวน์มากขึ้นอีกนะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งในประเทศที่เข้ามาเป็นปัจจัยบวกให้กับ ตัวตลาดหุ้นบ้านเรานะครับทีนี้ถ้าเกิดนอกเหนือจากเรื่องของสถิติต่างๆแล้วเนี่ยก็ยังมาดูต่อว่าตอนนี้เนี่ยการที่เซ็ตขึ้นมาระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุดเนี่ย Market Cap ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณสัก สิบเจ็ด จุดหก ล้านล้านบาทนะครับแต่ว่าถ้าเราไปดูค่า พี อี นะครับค่า พี อี ก็ปรากฏว่าถ้าดูค่า พี อี ย้อนหลังเนี่ยก็อยู่ที่ ระดับ สี่สิบ เท่านะครับดู พี อี ย้อนหลังแต่ว่าถ้าดู ค่า พี อี ที่ เป็น forward พี อี นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบว่าตอนนี้ดัชนี หนึ่งพัน อยู่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยถ้าเทียบกับ อี พี เอส ที่ นักวิเคราะห์บ้านเราทำกันไว้อยู่แถวๆเจ็ดสิบ กว่าๆเนี่ย ก็ถือว่าค่า พี อี เนี่ยขึ้นมาอยู่ระดับแถวๆยี่สิบ เท่า forward พี อี แล้วนะครับก็ นักลงทุนก็อาจจะต้องติดตามต่อไปนะครับว่าพอมันมาเริ่มมาใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยในช่วงระยะเวลาแค่สิบวันทำการในสิบ สิบวันในเดือนมีนาคมเนี่ยแล้วก็ตลาดหุ้นเองขึ้นมาบวก ถึงเจ็ดสิบจุดเนี่ยดูว่าจะ มีแนวโน้มไปต่อได้มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องติดตามควบคู่กับสถานการณ์ในต่างประเทศด้วยเพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นในเรื่องของ การ rotation นะครับถ้าที่นักวิเคราะห์เขาจับตามองเขาก็จะดูในเรื่องของการ rotation เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเทขายในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีออกไปนะครับหุ้นกลุ่ม tech ต่างๆโดนเทขายซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเป็นกลุ่ม tech กลุ่ม tech เนี่ยเป็นพระเอกเลยนะครับพอมาปีนี้เนี่ยพอมาถึงจุดนี้เนี่ยก็เริ่มมีการเทขายแล้วก็มีการไหลเข้าในหุ้นกลุ่ม ที่เขาเรียกว่า value play มากขึ้นหุ้นที่เป็น old economy นะครับซึ่งจะสามารถตอบรับในเรื่องของการฟื้นตัวเศรษฐกิจตอบรับในเรื่องของการเปิดเมืองเปิดเศรษฐกิจหลังจากมีวัคซีนหลังจากเรื่องของโควิดจางหายไปเนี่ยก็จะมาเล่นในเรื่องของ old economy มากขึ้นก็จะเห็นหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารหุ้นหุ้นหุ้นกลุ่มการท่องเที่ยวโรงแรมหุ้นเกี่ยวกับการบริโภคซึ่ง ในตัวตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็มีสัดส่วน หุ้นเหล่านี้อยู่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าในมุมของดัชนีบ้านเรามันจะแพงแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือต้องดูด้วยว่าจะมี fund flow ในแง่ของการ rotation เนี่ยหมุนมาจากเม็ดเงินที่เข้าในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเข้าในหุ้นกลุ่มที่เป็นอยู่ทางฝั่ง สหรัฐอเมริกาเนี่ยฝั่งตะวันตกเนี่ย จะไหลมาเข้าในหุ้นที่เป็น old economy หรือว่าหุ้นใน value play มากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องติดตามหลายๆคนเริ่มมองเป้าหมายระดับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็แล้วก็มองว่าอาจจะไปไกลกว่านั้นแต่ว่าในแง่ของ valuation ในแง่ของเอ่อเมื่อเทียบกับ อี พี เอส ที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์กันเนี่ยมันอาจจะดูแพงไปหน่อยก็จะต้องติดตามใกล้ชิดนะครับสำหรับมุมมองของการลงทุนในดัชนีหุ้นบ้านเราในวันนี้แล้วก็หลังจากนี้หลังจากที่ตัวตลาดหุ้นมีการปรับขึ้นมาถึงระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุดแล้วนะครับก็เอามาอัปเดตกันสำหรับข้อมูลสถิติต่างๆนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ติดตามภาพในช่วงต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ